กองทัพอากาศนะครับเรียกประชุมด่วนผู้บังคับหน่วยกำลังรบและหน่วยขึ้นตรงกองทัพอากาศที่มีทหารกองประจำการอยู่ในการควบคุมกับดูแลเพื่อจะมาเน้นย้ำกันเรื่องของการดูแลมาตรการกำลังพลให้ปฏิบัติตามระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัดจากกรณีที่มีการใช้ทหารกองประจำการขับรถรับจ้างที่เป็นข่าวนะอืม
ใช่ค่ะ เพื่อเมื่อวานนี้ค่ะ ทางด้านของพลอากาศเอกพันธ์ภักดี พัฒนกุล ผู้บัญชาการทหารอากาศค่ะ ท่านได้สั่งการให้พลอากาศเอกวชิรพลเมืองน้อย เสนาธิการทหารอากาศ เรียกประชุมผู้บังคับหน่วยกำลังรบ และหน่วยขึ้นตรงกองทัพอากาศ ที่มีทหารกองประจำการอยู่ในการควบคุมกำกับดูแลโดยเร่งด่วนค่ะเพื่อที่จะเน้นย้ำถึงมาตรการด้านระเบียบวินัยของกำลังพล
อืม
และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าวซ้ำอีกค่ะ
อืมอืม
ซึ่งทางด้านของท่านผู้บัญชาการทหารอากาศ ท่านได้กำชับให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับนะคะ ควบคุมกำกับดูแลและให้คำแนะนำกำลังพลภายใต้การบังคับบัญชาอย่างใกล้ชิด
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของการปฏิบัติตนในพื้นที่สาธารณะค่ะ
อืม
ให้สอดคล้องกับบทบาทหน้าที่ของทหารอากาศที่พึงยึดถือจริยธรรม
อืม
ความรับผิดชอบ และเน้นย้ำการดูแลสวัสดิภาพ รวมถึงสิทธิและศักดิ์ศรีของทหารกองประจำการให้เป็นไปตามระเบียบของทางราชการที่กำหนดค่ะ
อืมซึ่งกองทัพอากาศเองนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนพี่ๆสื่อมวลชนที่ให้ความสนใจและช่วยกันตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างสร้างสรรค์พร้อมยืนยันว่ากองทัพอากาศจะรักษานะครับมาตรฐานในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมและความโปร่งใสในการปฏิบัติงานเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติและประชาชนนะครับทั้งนี้กองทัพอากาศมีนโยบายที่ชัดเจนในการไม่ปกป้องผู้กระทำผิดและจะดำเนินการทางวินัยและกฎหมายกับผู้ฝ่าฝืนอย่างเด็ดขาดหากตรวจสอบพบว่ามีกำลังพลเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดดังกล่าวอ่าอันนี้ก็เป็นการออกมาคันน็อตเนี่ยเราบอกงี้นะครับนะนะก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่านะครับตอนนี้อยู่ในกระบวนการนะครับทางเรื่องของการสอบสวนนะครับนะก็เดี๋ยวต้องให้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ